Check one two Check one two Check one two A R C ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ ทดสอบ A R C
สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่องซ่อมจนพัง หลักๆช่องผมก็จะเกี่ยวกับการซ่อมปรินเตอร์ อาจจะมีบางเคสเป็นคอมพิวเตอร์นะครับผม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปหรือแก้ไขอาการต่างๆ ขอให้ดูคลิปให้จบก่อน เพื่อเป็นการแม่นยำไม่ผิดพลาดไม่มีปัญหาทีหลังสำหรับวันนี้จะมาแก้อาการอะไรก็มาติดตามชมนะครับผมครับผมวันนี้ก็มาปริ้นเทส HP Smart Tank 500 และก็ HP Smart Tank ห้าร้อยสิบห้า นะครับผม วิธีปริ้นเทสจะมี สอง วิธีนะครับผมวิธีแรกก็คือให้เรากดปุ่มตัว I หนึ่งครั้งนะครับผมเครื่องก็จะปริ้นกระดาษแผ่นเทสออกมา ซึ่งวิธีนี้จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็อีกวิธีที่สองนะครับผมให้เรากดปุ่ม power ค้างไว้ประมาณ สี่ วิ แล้วก็ตามด้วยปุ่ม copy สี สอง ครั้งนะครับผมแล้วก็ปล่อยเครื่องก็จะปริ้นกระดาษปริ้นเทสออกมานะครับผม ส่วนวิธีปริ้นเทสที่กดปุ่ม I หนึ่งครั้งนะครับผมมันจะสามารถทำได้เฉพาะตัว HP Smart Tank ห้าร้อย เท่านั้นนะครับผมส่วน HP Smart Tank ห้าร้อยสิบห้า นะครับผมมันจะไม่ปริ้นกระดาษแผ่นเทสออกมานะครับผมมันจะปริ้นเป็นกระดาษคำสั่งตัวอื่นออกมาแทนนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเปิดเครื่องนะครับผมแล้วก็ดูหน้าจอมอนิเตอร์มันจะขึ้นเลข ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้ จากนั้นให้เราใส่กระดาษไปประมาณ สามถึงห้า แผ่นนะครับผม จากนั้นให้เรามาดูการปริ้นเทสวิธีที่หนึ่งนะครับผมโดยกดปุ่มตัว I นะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อย รอประมาณ สิบห้า วิถึง สามสิบ วินะครับผมเครื่องก็จะปริ้นกระดาษแผ่นเทสออกมา นี่นะครับผม ปริ้นเทสแบบแรก ก็จะประมาณนี้ แต่แบบนี้จะไม่ค่อยละเอียดนะครับผม พวกสีพวกอะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็เลขรุ่นเลข serial นะครับผมที่เทียบออกมา แล้วก็มาดูจำนวนแผ่นที่ปริ้นออกมานะตอนนี้นะครับ ในช่องที่ สิบสาม นะครับผมจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม แผ่นนะครับผมตรงนี้ จากนั้นมาดูวิธีปริ้นเทสวิธีที่สองนะครับผมให้เรากดปุ่มตัว power ค้างไว้ประมาณ สี่ วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นก็กดปุ่ม copy สองครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็ปล่อย รอสักครู่นะครับผม อ่า นี่นะครับผม เครื่องก็จะปริ้นออกมา ตัวนี้มันจะละเอียดกว่า มันจะมีเฉดสีต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมในการปริ้นเทส HP Smart Tank 500 และก็ HP Smart Tank ห้าร้อยสิบห้า นะครับผม
สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาพูดคุยและรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับผม หรือจะติดตามทาง Facebook ซ่อมจนพัง เพจ Facebook ซ่อมจนพัง ไอ ดี ไลน์ สุพัฒพงศ์โมโน สองห้าสามห้า S U P A T P O N G M O N O สองห้าสามห้า สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ